สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ประเด็นตึกสตง.ถล่ม นายกดึงสี่สถาบันวิศวะจับมือกรมโยธาทำโมเดลจำลองหาเหตุตึกสตง.ถล่ม ตีเส้น เก้าสิบ วันชัดเจนยืนยันต้องมีผู้รับผิดชอบ วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมติดตามผลการสืบสวนข้อเท็จจริงอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ถล่มนานกว่าหนึ่งชั่วโมงว่าการประชุมวันนี้ได้ข้อสรุปหลายข้อ เรื่องแรกขอให้ความมั่นใจกับประชาชนว่ากฎหมายที่ออกมาใช้ควบคุมการก่อสร้างอาคารสร้างตึก เพื่อให้รองรับกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นถ้าเกิดแผ่นดินไหวเท่าเดิมจะไม่ทำให้ตึกถล่มมากขึ้น แต่ทุกตึกต้องทำตามที่กฎหมายกำหนดด้วยและเท่าที่เห็นยังไม่เห็นว่ามีตึกไหนที่ได้รับความเสียหายมาก อาจมีปัญหาบ้างเช่นการกระเทาะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ส่วนตึกสตง.ที่ถล่มที่เราเอามาดูในข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้น และจากการพูดคุยพบข้อสงสัยหลายเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากตั้งแต่เริ่มต้น และในกระบวนการก่อสร้างแต่ประเด็นคือต้องใช้เวลาเคลียร์ไซต์งานที่เกิดเหตุซึ่งได้รับรายงานว่าต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนับจากวันที่เกิดเหตุ ที่ประชุมจึงมีข้อสรุปว่าจะใช้สี่สถาบันบวกกับกรมโยธาธิการและผังเมือง เข้ามาหาสาเหตุโดยแต่ละคนจะฝ่ายจะทำโมเดลแยกกันเพื่อจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของตึกที่ถล่ม เพื่อจะได้ทราบสาเหตุว่ามีอะไรที่ทำให้ถล่ม โดยการจะวิเคราะห์ทำโมเดลของแต่ละสถาบันจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ วันตนจึงบอกว่าขอให้ทำเร็วกว่านี้ได้หรือไม่ ได้รับคำตอบว่าเป็นเรื่องของรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ตึกถล่ม ไม่สามารถสรุปหรือชี้ได้เลยในวันนี้ว่าเป็นเพราะสาเหตุนี้จึงทำให้ถล่ม เพราะสาเหตุประกอบมาจากหลายหัวข้อจึงต้องใช้เวลาเพื่อให้เกิดความชัดเจน ทั้งนี้การใช้สี่สถาบันเพื่อให้เกิดความร่วมมือมีความโปร่งใส ทำให้ประชาชนเข้าใจว่าเราใช้คณะวิศวะจากสี่สถาบันเพื่อให้ข้อสรุปที่ชัดเจนและเกิดความมั่นใจได้ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าการก่อสร้างตึกทุกตึกมีกฎหมายควบคุมไม่อยากให้ประชาชนหวาดกลัว และจะเห็นได้ว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวไม่มีตึกอื่นถล่ม มีแค่ตึกสตง.ตึกเดียวส่วนข้อสงสัยของสาเหตุที่ได้รับมา ขอรอตรวจสอบให้ชัดและเมื่อเคลียร์ไซต์งานภายในหนึ่งเดือนจะเกิดความชัดเจน นอกจากนั้นยังให้ทบทวนกระบวนการตรวจสอบตึกอาคารที่ก่อสร้างใหม่ทั้งหมด ทั้งของรัฐและเอกชนยกตัวอย่างที่ตนเคยสร้างตึกเอกชนมีข้อที่ต้องรับรองมากจึงต้องมาดูตรงนี้ว่าการรับรองตรงนั้นปลอดภัย และใช้กระบวนการที่เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่ ขณะที่ระบบราชการต้องดูว่าจะต้องเพิ่มอะไรเข้าไปหรือไม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลหรือเอกชนต้องเพิ่มเรื่องแผ่นดินไหวเข้าไป การทบทวนกระบวนการดำเนินงานจะทำให้เกิดความคล่องตัวขึ้นและตรงประเด็น ตัดส่วนที่ไม่เกิดประโยชน์และให้ดูว่าจะเพิ่มมาตรการอย่างไรเพื่อให้ตึกที่สร้างในอนาคตไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ผู้สื่อข่าวถามถึงความคืบหน้าการตรวจสอบคุณภาพเหล็กที่นำมาใช้ก่อสร้างตึกดังกล่าว เรื่องวัสดุมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนโดยทั้งสี่สถาบันและกรมโยธาจะมาช่วยกัน เอาข้อมูลทุกอย่างมาประกอบว่าสิ่งใดที่ทำให้เป็นปัจจัยเกิดเหตุการณ์นี้ส่วนรายละเอียดในเรื่องโครงสร้าง จะให้คณะกรรมการที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพ ได้ตอบคำถามขอย้ำว่ามีหลายปัจจัยที่เป็นข้อสงสัยทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว เมื่อถามว่านายกระบุว่ามีหลายปัจจัยที่เป็นข้อสงสัย แสดงว่าผลสอบเสร็จแล้วจะต้องมีผู้รับผิดชอบเรื่องนี้นางสาวแพทองธารกล่าวว่า แน่นอน ที่จริงแล้วให้ดูว่าระหว่างทางด้วยกว่าจะได้โมเดลที่แต่ละสถาบันไปจำลองภายใน เก้าสิบ วัน ถ้าพบว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วผิดกฎหมายผิดมาตรฐาน ผิดกระบวนการถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย จะต้องทำควบคู่กับการตรวจสอบสาเหตุซึ่งต้องรอเวลา เก้าสิบ วันหากเจอขั้นตอนกระบวนการที่ผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมายถ้าเจอสามารถดำเนินคดีได้เลย เมื่อถามถึงกรณีมีข่าวว่าบริษัทเหล็กขู่ย้ายรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมที่เข้าไปตรวจสอบลงลึกถึงสาเหตุ และไปแตะต้องธุรกิจของโรงงานนายกย้อนถามว่า ใครจะย้ายรัฐมนตรีถ้าบริษัทจะย้ายรัฐมนตรีอาจจะไม่ถูกต้องในเรื่องของกฎหมายและอำนาจ เมื่อถามย้ำว่าบริษัทอาจจะไปวิ่งเต้นกับรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง เพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีนายกกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่มีใครโอเคกับเรื่องวิ่งเต้นอยู่แล้วและไม่มีใครสนับสนุน เมื่อถามว่าได้คุยกับบริษัทอิตาเลียนไทยและบริษัทไชน่าเรลเวลที่เป็นบริษัทร่วมค้าบ้างหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าส่วนตัวยังไม่ได้คุยแต่ถ้าไปข้องเกี่ยวกับกระบวนการก็ต้องคุย ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ